นี่นะคะ นัดลงทุนเอาน้องหมามาส่งสี่ตัวเลย
แม่สวัสดีจ้า นี่แถมนมด้วยนะ
ป๊า
กลัวอด
ด ยังไม่หย่านมนี่ลูกของใครนี่
ฮะ
ลูกหมาของใคร
หมาพี่โถ
โอ้มันโถนะบอก
ใช่ มันอยู่กกอกก็เลยมันมาคืนถิ่นให้อยู่กกอก
พูนหาวแล้วตัวเมียตัวผู้เลยบ่นี่
ใช่ นั่น แม่ดูที่มันตีซีกับพ่อเป่า ดูที่มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
สี่ตัวเลยนัดเอามามีลูก12ตัวบ่
12 ตัว 13 ตัว
อ้าว โอ้
แม่มันตัวนิดเดียวดูสินี่ มันไม่ มันกินข้าวได้แล้วแม่ นั่น จะไปรู้จักพ่อเปาตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นน่ะ
โอ้ขับรถเก่งนะนี่
เออ ฮะ
ขับรถเก่งนะนี่
เก่งไหม จับมาแม่เป็นไง
มาแต่เช้าบ่
ทำนาเสร็จยัง
ก็คนอยู่แล้วเขาบอกว่าอย่าเพิ่งมายังไม่ได้ข้าวสักสอบ
โอ้ยแม่เอาข้าว ให้แม่ไปขอนแก่นเนี่ย แม่ไปเที่ยวงานใหม่นะ หนูจะไปขายงานใหม่
โอ้โอเคขายอะไรล่ะตอนนี้อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
ขายเป็ด อยู่ดีมีแฮง ขายเป็ดคือเก่า ขายเป็ดคือเก่า อ๋อหลุด <laughs> นี่ มันไม่ร้องเลยนะแม่มาดู แม่เอาตัวไหน แม่ชอบตัวไหน ฮะเอา
ไหนพ่อนิ่มเอาตัวนั้นละบ่
นี่ไม่รู้อะ
สองสีบ่
ไม่รู้มันสามสีแม่
ตัวผู้บ่นั่นนะเออสวยนั่นน่ะ
ตัวนี้ตัวผู้
เออ
ตัวผู้กับตัวเมีย อันนั้นก็ตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้มันไม่ยอมไปไหนเลยแม่ <laughs> ดูมันนอน
เออนั่นแหละมันติดพ่อนิ่มล่ะสีแบบนี้นะมันอยู่ทนแต่ถ้าสีแดงๆขาวๆและอันด่างๆนี่มันจะอยู่อยู่บ่
อันนี้ก็ยับมาอยู่ตัวผู้
อยู่ มันก็อยู่ อันนี้ก็ตัวผู้
ตัวผู้
เลี้ยงไว้หมดเลย บอกแม่ออฟอ่ะเลี้ยงไว้หมดเลย
เอาไว้หาคนบ่โอ้
เออเอาไว้เห่าคน
อันนี้
แพนด้า
ตัวเมีย
ย
เออ ที่มันเปียกน้ำมาแม่ เมื่อกี้มันก็สวยอยู่หรอก
เอาน้ำแข็งให้เพื่อนดิ เมื่อกี้ขนฟูสวยอยู่
มันกินน้ำมา
เอาน้ำแข็งโยนให้เพื่อนก็เลยแบบ
แม่เชื่อไหมว่ามันมา มันไม่ร้องนะ มัน
ไม่ร้องสักแอะเลย
ไม่ร้องสักแอะหนึ่งเลยมันเลี้ยงง่าย
เอาวางลงปุ๊บ
ไอ้
ขู่พ่อเฉยเลย
ดูมันตีซีกับเขาที่
อันนี้สีตาแล้วนะนี่
ปีตา
ใช่
บางแก้ว
น้องอันเอาตัวไหน
ตัวเล็กกับตัวไหนมาเรียกเอาเร็ว
เออ เอาหมดเลยนะ เอาให้หมดเลยนะ มีสามพี่น้อง มีหมาสี่ตัวช่วยกันเลี้ยง อ่ะ โอ้เดิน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 
นี่ มีนมมาให้ด้วย
ไม่
เอาไว้
มันอยู่กับแม่ออฟอะมันจะง่วงนอน
ใช่ ต้องหาบ้านให้เพื่อนก่อน
เราต้องหาบ้านที่ปลอดภัย
อย่างบ้านในเมืองเพื่อนก็ไม่มีพื้นที่เลี้ยงแบบนี้เนาะ
เออ
อุ้ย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 
ชอบใจไอ้ต้นไอ้
เพื่อนมีพี่น้อง12ตัวนะแม่นี่ นั่ง12
เหลือกี่ตัวอยู่นู่น
เหลืออยู่
เหลือ
8
บอกเพื่อนเอาไปซี่แล้วพ่อ
ไม่ถึงแล้วเพื่อนเอาไปแล้วเพื่อนเอา
ไปสี่เหลือ
สี่
ไปสี่แล้ว
เอาไป
สี่
เหลือสี่
ซี่แล้วเหลือซี่ตัว
โอ้พอดีเลย
พอดี
ซี่ตัวกัน
เนี่ยแหละเลี้ยงเป็นคู่เป็นคู่แม่
ต่อไปนี้บงเอาแล้วเนาะไปเลี้ยงควายเซลเซลแล้วนี่
เออ
แม่น
ก็แม่ก็เอาไว้บ้านสวนสองตัวใช่ไหมแล้วแม่ก็เอาไว้บ้านนี้สองตัว
พาไปเป็นเพื่อน
เอาไปไว้ในบ้านสองตัว เออ ในบ้านไม่มีหมาไม่ใช่เหรอ
พาไป
ในบ้านมันอยู่ถนนเกินเดี๋ยวรถจะเหยียบอยู่นี่ละ
ใช่ต้องอยู่นี่นะ
เออ อยู่เนี่ยแหละกว้างๆเนี่ยเอยู่กับพ่อเนี่ยแหละมันชอบที่นี่นะดูสิเนี่ย
ใช่
มันชอบที่นี่นะเนี่ยมันชอบจังเลยเนี่ย
ป๊าดไม่ลงจากพ่อนิ่มเลยนะ
มันไม่
ยึดครองเลยบ่
ปิดการขาย
มีการขายเอาไปเอานมสองแพ็ค
นม สองแพ็ค จบข่าว
พ่อมึงทำอะไรนะ
เอานมมาฝากเด็กๆเดี๋ยว
เอา นมมาฝากเลี้ยง
ปิดการขายจบข่าวได้บ้านใหม่แล้ว
พ่อ เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะสองแพ็คเนี่ยเลี้ยงยันโตเลยนะนมอ่ะ
ใช่เพิ่นกินข้าวได้แล้วแม่
อืม โอ
เอาผสม
้
กินข้าวแล้วก็เอานมเทใส่
ใส่ข้าวก็กิน
อืม
นิดนึงกินทั้งข้าวทั้งนม
ไปอยู่กับพ่อเนี่ยแหละนู่น
นี่ได้บ้านใหม่แล้ว
ดูข้างหลัง พ่อดูข้างหลัง <laughs> ชอบใจมันชอบใจกับพ่อไอ้นี่กำลังเมารถ
เมารถนางมา
อืมเหงาแล้วเนาะเมารถเลยบ่ลูกบ่
เมารถเดี๋ยวสักพัก
อืม
อันนี้คือ
ก็คึก
อืม
ไปหาแม่ออฟแล้ว
ผลผลิตของพี่โถ
ไปหาแม่ออฟแล้ว
โอ้พี่ถูเนาะ
พี่โถลูกพี่โถ
โอ
ก็มันเคย้อยู่กกอกไงก็เลยจะเอา
ไอตัวไอหางหูตุบๆเป็นผู้ชายบ่อันนั้นน่ะ
ผู้ชายแม่
นั่น
อืม
มันขึ้นไปหาพ่อเป่าหมดทั้งสามตัวแล้ว
นั่นแหละโอ้ นี่เขาเรียกว่าอยู่เป็น
อืมอยู่เป็น
นะ อยู่เป็นอยู่เป็น
อยู่นี่นะอยู่กับพ่อนะอยู่เนี่ยแหละดูเขา
อืม
นี่นั่งเรียบร้อยมาก
นั่งสิไอ้ ที่นี่ที่ไหนวะ
สถานีนี้ได้บ้านใหม่แล้วปลอดภัยแน่นอนมีพื้นที่วิ่งเล่นเยอะแยะมี นี่เดี๋ยวไปดู
แม่ออฟเป็นยังไง
หึ
แม่ออฟถูกคตาตัวไหนแต่พ่อเอาทุกตัว
นี่พ่อชอบตัวนี้นี่เพราะว่าทรงท่านใหญ่ถุงเท้าดำ
ไหน
อืมอันนั้นนะมันอยู่กับเรามันอยู่ได้นานแล้วนะหมาไปสีแบบนี้นะ
ด้วย ใช่
นั่นแหละนี่นั่นแหละหนูถึงเอามาให้แม่ออฟไงนี่
อืม
อันนี้สามสีแม่หมามงคลตัวนี้สามสีแมวสามสี
หน้าผากแบนด้วยนะ
อ
หน้าผาก
หมา
ืม
หัวด้วย
สามสีถุงเท้าขาวหางขาว
โอ้
อันนี้หมามงคลเลย
เลี้ยงเป็นมงคลรางวัลที่หนึ่งอยู่แค่เอื้อม
โห
แล้ว มันมีหมาอีกตัวนึงนะอยู่กับเหมือนพ่อมันเลยเหมือนไอ้โถอ่ะ
อืม
แต่ไม่ได้เอามา อันนี้สีตา
สีตา
นู่นมันขึ้นไปนั่งตักพ่อเฉยเลย
นี่ มาแล้ว
ไม่เหงาแล้วเนาะบัดนี้เนาะโอ
ไม่เหงาแล้ว
ไม่เหงาแล้วแม่กับพ่อได้ไม่เหงาดูมันนั่งกอดขวดนมมันเลยอ่ะ
้ย
เอาขากอดขวดนมแล้ว
นู่นเฮ้ย มึงก็ไปประจบเขาหน่อยสิ
ใส่
เพื่อนกำลังเมา
นี่
ใส่ถ้วยบ่ใส่ชามบ่
รถอยู่
ใส่ชามก็ได้นี่
ใส่ถ้วยน้อยๆก็ได้แม่ใส่ชามก็ได้แล้วแต่ว่าถนัด
อืม
แม่มีงัวกี่ตัวมีควายกี่ตัว
สามตัวอันนี้นอนอยู่
นี่เอาไว้ให้มันไปต้อนควายกับแม่ไง
ไปเลี้ยงเป็นเพื่อนไป
อืม
เอาไว้นู่นน่ะ
เฝ้า คอกงัว
พอได้เห่าคนผ่านไปผ่านมานี่ละ
ใช่แล้วก็ต้อนมันขึ้นเขาด้วย
แมน หา
เดี๋ยวก็มีแม่ยกเนาะ
เอาอันนี้ ใช่
เดี๋ยวก็มีแม่ยกเอาอันเอาไป่อัน
นี ส่งแล้ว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 
ส่ง
ตัวไหนน้องอันเลือกสิ
นี่ส่งไปแล้ว
น้องอันชอบเออเอาไปเข้าบ้านอันนี้
อันนั้นไปอันนั้นไปเข้าบ้าน
มีเข้าบ้านมีเข้าบ้าน
เอาตัวนี้ตัวแม่เข้าบ้านเนี่ยอันนี้อยู่กับพ่อสามตัวเนี่ย
ไม่สีน้ำตาลต้องอยู่นี่
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวไอ้อำก็เอาแล้วล่ะนี่คนมาเจอไอ้ชายกลางคนก็เอาไปเอาละนี่
ใช่ นี่ นั่นแหละ
ไทยการชอบใช่ไหมื
อ ม
นั่นไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก นั่นไม่เอาหรอก
<laughs>
หมดละไม่เอาหรอก เนี่ยสบาย
นี่สบายแล้วมีพื้นที่วิ่งเล่นโอ้
วิ่งกันสบายวิ่งกันสบายเลยเนอะลูกโอ้โห
โล่งโล่งอกเลยโล่งอกเลยเพราะว่าพื้นที่กว้างขวาง
ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแม่ออฟนะ
นี่
อืม
เดี๋ยวให้ชินซะก่อนนะเดี๋ยวแม่ออฟจะรู้
ให้เพิ่นกินสักกัน
อันนี้จะขนยาวแม่ออฟขน
เดี๋ยวจะออกไปให้รถเหยียบแล้วเนาะนี่
ขนฟู ขนเยอะ ขนปุกปุย
ไอ้หนึ่ง
ไอ้หนึ่ง
ฮะ
ไอ้สอง
ไอ้สอง
โอ้ตั้งชื่อแล้ว
สามสี่
สามสี่
สี่ยอดกุมารแม่
สี่กุมารสี่
เออ
สี่ยอด
กุมาร
หนึ่งสองสามสี่
กุมาร
หนึ่งสองสามสี่
นั่งมองที่ไหนกันวะ
หนึ่ง ทีแรกก็เรียกหนึ่ง
ที่นี่ที่ไหนวะ
สอง
อืม
เรียกไม่มาก็ หนึ่งสองไม่มาอีกก็บักหนึ่ง
<laughs>
บักสอง
ตอนเนี้ยแม่กับพ่อจะไม่เหงา
ไม่เหงาแล้ว
อืม
ตอนเนี้ยจะมีอะไรทำถ่ายให้ลงดูเนี่ยหนูจะแอบดู
นี่เดี๋ยวว่างๆจะแวะมาเยี่ยม
ค่ะ
ว่างๆแม่จะมาเยี่ยมนะอยู่ที่เนี่ยปลอดภัย
นี่ปลอดภัยมีพื้นที่วิ่งเล่นด้วยเห็นไหมเนี่ย
เพราะว่าพ่อมันเด็กกกอก
พี่โถ
<laughs>
อ
ไปพบรักกับสาวขือนแก่น
ม
อืม
เอามาทำไมล่ะเอาไปบ้าน
ทำผลผลิตออกมาตั้ง
โอ้
12ตัวเป็นนาง12เลย
อื
ไอ้แล้วมันอยู่เป็นนะมันรู้จักนั่งเฝ้าเขานั้น
ม อืม
สแมะสแมะเขาเรียกสแมะ
<laughs> มันรู้จักมันไม่ห่างพ่อเปาเลยนั่นน่ะ พ่อจะปฏิเสธมันไม่ได้แล้วนะพ่อจะปฏิเสธมันไม่ได้แล้วนะ
เพื่อนมี เพื่อน คงมีเซนส์แหละเนาะเซนส์
<laughs> มันนั่ง
แบบมีคลื่นแบบ
น่านอนแล้วนั่น
รอเลยนะ
เห็นไหมนอนก็ไม่ห่างเลยเห็นไหมเนี่ย
อืมมันน่ารักมาก
มีตัวนี้ออกสำรวจพื้นที่เพราะว่านาง
ไม่ได้ซื้อปลอกคอมาใส่ให้มันเพราะมันยังเล็กอยู่
กำลังเมารถอยู่
เดี๋ยวโตอีกนิดค่อยซื้อมาใส่
ปลอกคอก็มีแล้วอยู่บ้านแม่ก็มี
เหรอ
อืม
ปลอกคอ
ไอหนึ่งไอสองไอสามไอสี่ไอตัวน้ำตาล
ข้อใส่แมวแมวไม่ใส่มัน ขุดมันไอ้นั่น
ไอหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ FC ตั้งชื่อให้
แม่
เนาะเออใช่ใช่ใช่ตั้งเลย
เดี๋ยวให้ FC ตั้งชื่อให้เนี่ย ให้ FC ตั้งชื่อให้ดูมันอยู่เป็นกันเหลือเกินว่ะ
อยู่เป็นอันนู้นไปอยู่
และจมูกไปโดน ไปโดน
ขี้ตม
ขี้ตมอ่ะ
ในนี้มันมีน้ำโยนน้ำแข็งให้เพื่อนเพื่อนจะได้เย็นๆ
อืม
แม่ชอบไหม
อืมน่ารัก
ตัวนี้เนี่ยสามสีหมามงคลเนี่ยงวดนี้แหละ
อืม
อย่าลืมเด้อรางวัลที่หนึ่งสองใบ
โอเค
นี่ ของแท้เลยเนี่ย
ไม่กิน อุ้ยมันตีซีกับพ่อเหลือเกินอ่ะดูดิ มันประจบพ่อเกินอ่ะ
ดูแล้วว่าพ่อถูกใจสองตัวนี้ไอ้หนึ่งกับไอ้สองเนี่ย
นี่ฉี่แล้ว
น่าจะเป็น
นี่แล้วมันรู้จักฉี่นะแม่ออฟไม่ต้องกลัว
อืม
มันจะไม่ฉี่แบบบนบ้านนะมันจะวิ่งมันจะหาทางวิ่งไปฉี่ที่มันมีดินเนี่ย
หามุมของเพื่อน นี
อยู่กอกๆนะลูก
่ โอเคเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยส่งมอบภารกิจให้เด็กๆมีบ้านใหม่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
แม่ออฟตกใจไหมนึกว่ามาเร็วขนาดนี้
อันนี้สอง
โอ้ตกใจมากเร็วขนาดนี้ทำไมต้องมาเร็วขนาดนี้
ว้าแฝด
ไลฟ์สดก็ไม่ไลฟ์
อืม
มาเลย
โหโห
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วย
นี่
เกือบเซอร์ไพรส์กลับ <laughs> มาเดี๋ยว
ว้าว
ไม่เจอใคร
ไม่เจอใคร
เกือบไม่เจอใครอยู่แล้ว
ต้องขอบคุณนัดด้วยนะคะ
ดี
ก็นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับให้ FC ตั้งให้ เดี๋ยวให้